สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 27 ธันวาคม 2564 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวดีสำหรับทีมของเรากันก่อนเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมสุดสำคัญที่ต้องทำศึกบิ๊กแมตช์กับทีมลุ้นแชมป์ด้วยกันอย่างทางเชลซี ในคืนวันที่ 2 มกราคมนี้ แรกเริ่มเดิมทีนั้นเราเป็นกังวลใจกันว่าอาจจะต้องเสีย 3 สตาร์ดังของเราอย่างทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ซาดิโอ มาเน่ และนาบี เกอิต้าที่มีภารกิจต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติของพวกเขาทำศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นจนอาจจะต้องพลาดเกมสำคัญกับเชลซีดังกล่าว อย่างไรก็ตามล่าสุดมันก็มีการยืนยันออกมาแล้วว่าลิเวอร์พูลยังจะสามารถใช้งานพวกเขาทั้ง 3 คนจนกระทั่งเกมที่เจอกับทางทีมของโทมัส ทูเคิลได้ และเรื่องดังกล่าวก็ได้มีความชัดเจนออกมาแล้ว เมื่อทาง The Athletic สื่อยักษ์ใหญ่แดนผู้ดีได้เปิดจดหมายเปิดผนึกของทางมาติอัส กราฟสตอมรองเลขานุการของทางฟีฟ่าที่ยืนยันว่าทุกสโมสรจะสามารถใช้งานผู้เล่นได้จนถึงวันที่ 3 มกราคม สหพันธ์ฟุตบอลทวีปแอฟริกาได้ตัดสินใจแล้วว่าสำหรับนักเตะที่มีเกมอย่างเป็นทางการกับสโมสรของพวกเขาระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม 2021 ถึง 3 มกราคม 2022 พวกเขาเหล่านั้นจะสามารถลงเล่นให้กับสโมสรในเกมเหล่านั้นได้ แถลงการจากกราฟสตอมระบุ จากนั้นนักเตะแต่ละคนจะถูกปล่อยตัวมาให้กับทีมชาติของพวกเขาหลังเสร็จภารกิจในเกมนัดสุดท้ายกับสโมสรในช่วงเวลาดังกล่าว นี่คือเงื่อนไขที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันแล้ว จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นก็หมายความว่าลิเวอร์พูลของเราจะสามารถใช้งานทั้งซาลาห์ มาเน่ และเกอิต้าในเกมกับเชลซีได้ แต่ขณะเดียวกันทางสิงห์บลูเองก็ยังมีโอกาสที่จะใช้งานเอดูอาร์เมนดี้ไว้เจอกับเราด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้การแข่งขันในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 9 มกราคม ไปจนกระทั่งถึงรอบชิงชนะเลิศในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ซึ่งหมายความว่าลิเวอร์พูลของเราจะขาดนักเตะในเกม FA คัพรอบที่ 3 คาราบาวคัพรอบตัดเชือกกับอาร์เซนอล เกมพรีเมียร์ลีกในบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ด และเกมไปเยือนคริสตัลพาเลซ ส่วนเกมกับลีดส์ยูไนเต็ดที่เลื่อนไปก่อนหน้านี้ก็มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะถูกวางโปรแกรมการแข่งขันขึ้นใหม่ในช่วงศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเหมือนกันแต่นักเตะคนไหนจะพลาดการลงสนามไปกี่เกมก็ขึ้นอยู่กับว่าทีมชาติของพวกเขาจะเข้ารอบลึกเพียงใด ไหนๆก็มีการพูดพาดพิงมาถึงโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรากันไปแล้วข่าวที่2ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูประเด็นที่มีความต่อเนื่องเชื่อมโยงกับเขากันไปเลย เมื่อซาลาห์กดไปแล้ว15ประตูจนรั้งเป็นผู้นำดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกอยู่ในตอนนี้โดยโชว์ฟอร์มระดับเทพให้เห็นในหลายต่อหลายเกมซึ่งรวมถึงลูกโซโล่เข้าไปยิงระดับโลกใส่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วย การที่เขาได้เพียงอันดับที่ 7 ในการประกาศผลรางวัลบัลลงดอร์ครั้งล่าสุดได้สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบอลทั้งหลายทั่วโลกแต่นั่นก็ไม่อาจลดทอนความเป็นสุดยอดนักเตะของเขาได้ ล่าสุดคริสเตียน พูลิซิชปีกตัวเก่งของเชลซีที่กำลังเบียดแย่งตำแหน่งบนหัวตารางกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างดุเดือดก็ออกมายกย่องความเก่งกาจของซาลาห์ด้วยเช่นเดียวกัน หากเราย้อนกลับไปดูอดีตที่ผ่านมาเขาก็เคยตกเป็นข่าวพัวพันเรื่องการย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลก่อนที่สุดท้ายจะไปลงเอยที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อปี 2019 ทั้งนี้ในการให้สัมภาษณ์กับทาง Amazon Prime พูลิซิชก็ถูกสอบถามว่าใครคือนักเตะที่เก่งที่สุดของพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับเลยว่าคงไม่มีใครจะปฏิเสธได้ว่ามันคือโมซาลาห์ ผมคิดว่าหากคุณลองมองดูทีมของเราจะเห็นได้เลยว่ามันมีหลายครั้งที่เราโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าทึ่งมากเลยนะคุณคงจะได้เห็นผลงานที่สุดยอดของจอร์จินโยและเอ็นโคโรกองเต้กันแล้ว พูลิซิชกล่าว อย่างไรก็ตามมันก็เป็นเรื่องยากที่จะโต้แย้งผลงานของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ได้กับสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมาดังนั้นแล้วเขาจึงเป็นผู้เล่นระดับท็อปด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อฟังความคิดเห็นจากคนภายนอกของสโมสรเรากันไปแล้วข่าวที่3ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความคิดเห็นจากคนภายในของเราอย่างซาดิโอ มาเน่กันบ้างดีกว่า จากฟอร์มการเล่นที่จัดจ้านที่สุดในรุ่นของทางซาร่าในการแข่งขันฤดูกาลนี้ที่กดไปแล้ว 22 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์จากการลงสนาม 24 นัดในการแข่งขันทุกรายการ นั่นก็ทำให้มาเน่ออกมาแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันกับคริสเตียน พูลิซิชเลยว่าซาร่าในตอนนี้ได้กลายมาเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดของพรีเมียร์ลีกแบบไม่มีใครจะสามารถโต้แย้งได้ แต่ว่าเขายังมองไปไกลกว่านั้นอีกว่าซาร่าไม่ใช่แค่เก่งในลีกเท่านั้นแต่ผลงานของเขาที่สะท้อนออกมานั้นยังเห็นได้เลยว่าเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดของโลกณเวลานี้แล้ว สำหรับคำถามที่คุณถามผมมานั้น ผมมองว่าคำตอบก็อยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้วไหนคุณลองบอกชื่อนักเตะที่เก่งกว่าซาร่าในตอนนี้ขึ้นมาสิ คุณนึกออกบ้างไหม มาเน่กล่าว ในเมื่อคุณเองก็นึกไม่ออก ผมเองก็นึกไม่ออกด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นผมจึงคิดว่าเขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดแล้ว ทุกครั้งในแต่ละสัปดาห์ที่ผ่านไป เขาก็ได้ตอกย้ำให้เห็นถึงสิ่งนั้นจากผลงานในสนาม เห็นได้ชัดเลยว่าตัวของโมซาร่าเองอาจจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนั้น แต่นั่นแหละคือความถ่อมตัวที่เขามี เพราะในความเป็นจริงแล้ว อย่างไรเสียเขาก็คือนักเตะที่เก่งที่สุด เขาทำให้เราต้องคอยป้องกันอยู่ตลอดเวลา เขาสามารถยิงประตูได้อยู่เสมอ และเป็นคนที่ตัดสินเกมได้ด้วยตัวของเขาเอง เราโชคดีอย่างยิ่งเลยนะ ที่มีเขาอยู่กับทีมของเรา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ตัดสลับอารมณ์กลับมาดูเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราในอนาคตกันบ้างดีกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรุก เมื่อล่าสุดเราตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวอาโนดันยูมาปีกตัวเก่งของเรือดำน้ำสีเหลืองบียาเลอัลที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นทั้งในเกมลีกและฟุตบอลยุโรป ข่าวดังกล่าวไม่ใช่แค่เสียงลือเสียงเล่าอ้างเท่านั้นด้วย เพราะผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็คือฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะ อย่างไรก็ตามแม้โรมาโนจะยืนยันชัดเจนออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่จริง แต่การย้ายทีมจะยังไม่เกิดขึ้นในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ อาโนดานยูมาจะยังไม่ได้ย้ายทีมออกจากเบียเรอัลในเดือนมกราคมนี้หรอกนะ แต่ลิเวอร์พูลคือสโมสรระดับท็อปที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของเขาอยู่อย่างใกล้ชิดสำหรับอนาคต โรมาโนกล่าว อย่างไรก็ตามจนถึงเวลานี้มันยังไม่มีการเปิดการเจรจาหรือการพูดคุยถึงการย้ายทีมในเดือนมกราคม ดังนั้นแล้วเขาจะอยู่กับทางเบียเรอัลต่อไปถึงช่วงซัมเมอร์เป็นอย่างน้อย ฟอร์มการเล่นของดานยูมาเองก็อยู่ในระดับสูงเลยนะ เมื่อเขายิงไปแล้ว 4 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขณะเดียวกันก็ทำไป 5 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ในลาลีกา สิ่งที่น่าสนใจในตัวดาวเตะวัย 24 ปีรายนี้ก็คือ การที่เขาผ่านประสบการณ์ในอังกฤษมาแล้ว หลังค้าแข่งกับบอร์นมัธระหว่างปี 2019 ถึง 2021 ก่อนจะย้ายมาอยู่กับเบียเรอัลในซัมเมอร์ที่ผ่านมา นั่นหมายความว่าหากลิเวอร์พูลไปคว้าตัวเขากลับมาแดนผู้ดีอีกครั้ง เจ้าตัวจะไม่ต้องเสียเวลามากมายในการปรับตัวเข้ากับลีกใหม่ หลังเคยชิมลางมาบ้างแล้ว เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูในแผงมิดฟิลด์กันบ้าง เมื่อทางเอลนาซิอองนาวสื่อจากประเทศสเปนได้ประโคมข่าวออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังเกาะติดสถานการณ์ของเอดูอาร์โด คามาวินกามิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเรอัลมาดริดอยู่ อันที่จริงแล้วนี่คือหนึ่งในนักเตะที่เราจับตาดูมาอย่างต่อเนื่องและเคยมีข่าวว่าลิเวอร์พูลอยากจะเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาร่วมทีมตั้งแต่ก่อนย้ายไปร่วมทีมซานติอาโกเบนาบิวเสียด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดก็เป็นเรอัลมาดริดที่คว้าชิ้นปลามันไปครองเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วหลังยอมทุ่มเงินระดับ34ล้านปอนด์ในการพรากตัวเขาไปจากแลนส์ แม้กระนั้นโอกาสของลิเวอร์พูลก็ดูเหมือนว่าจะกลับมาเปิดกว้างอีกครั้งหนึ่งแล้วเมื่อมันมีรายงานข่าวล่าสุดที่ระบุว่าคามาวินก้ากำลังมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับทางคาโรอันเชลอตตินายใหญ่ของทางเรอัลมาดริด นั่นจึงนำมาซึ่งข่าวลือว่าเจ้าตัวอาจจะพิจารณาอนาคตของเขาใหม่อีกครั้งและมีโอกาสที่เรื่องนี้จะกลายมาเป็นน้ำผึ้งเพียงหยดเดียวที่พัฒนาทำให้เขาเลือกอำลาสโมสรไปในที่สุด ทั้งนี้ด้วยวัยเพียง 19 ปีทำให้คามาวินกาเป็นนักเตะที่น่าลงทุนและตรงกับความต้องการของเยอร์เกนคล็อปซึ่งต้องการนักเตะที่มีอายุน้อยแต่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ที่สามารถนำมาปลุกปั้นต่อได้ แม้กระนั้นอุปสรรคใหญ่ในตอนนี้ก็คือเรื่องค่าตัวของนักเตะหลังเรอัลมาดริดเรียกร้องที่ระดับ 45 ล้านยูโรหรือราว 38 ล้านปอนด์ซึ่งก็ต้องมาดูกันว่าลิเวอร์พูลจะพร้อมสู้ราคาหรือไม่ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ